กินอาหารปิ้งย่างเสี่ยงมะเร็งจริงหรือ จะเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จ likenee ดอทคอม ได้ไปหาคำตอบมาฝากท่านผู้ชมแล้วค่ะ ไปรู้จักกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดย สำนักโภชนาการ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่า การกินอาหารปิ้งย่างเป็นประจำ อาจทำให้เสี่ยงต่อการได้รับสารอันตราย สาม ชนิด ได้แก่ สารไนโตรซามีน สารไพโรไลเซต และสาร พี เอ เอช โดยสาร พี เอ เอช พบบริเวณที่ไม่เกรียมของอาหาร ที่ปรุงด้วยการปิ้งย่างของเนื้อสัตว์ที่มีไขมัน ขณะปิ้งย่าง ไขมันหรือน้ำมันจะหยดไปบนเตาไฟ ก่อให้เกิดสาร พี เอ เอช ลอยขึ้นมาพร้อมเขม่าวควันเกาะที่บริเวณผิวของอาหาร หากกินเป็นประจำมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ดังนั้น การปิ้งย่างอาหารจนไม่เกรียม มีโอกาสทำให้เกิดฝุ่นละออง ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ หรือควันที่มีพิษ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย เช่น ระบบทางเดินหายใจ และทำให้ร่างกายได้รับสารการก่อมะเร็งด้วยนะคะ ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่ชอบกินอาหารปิ้งย่าง หนึ่ง ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน โดยลดการกินลง กินในปริมาณที่พอเหมาะ สอง ไม่กินบ่อยเกินไป สาม เลือกเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ตัดส่วนที่ไม่ออก สี่ กินอาหารให้หลากหลายทั้งผักและผลไม้เป็นประจำนะคะ สรุปได้ว่า กินอาหารปิ้งย่างเสี่ยงมะเร็ง เป็นข่าวจริง บอกต่อได้ แชร์ต่อได้ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลข่าวสารจาก สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์สาสุขชัวร์ กรมอนามัย สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอทคอม ขอขอบคุณค่ะ